เคล็ดลับอันหนึ่งนะครับ ที่ลูกน้องนะฮะมักจะไม่กล้าทำ นะครับ แต่ผมจะให้ลูกน้องทำก็คือ การที่ลูกน้องทำไมครับ กล้าแก้ไขสิ่งที่หัวหน้า เข้าใจผิดหรือทำผิด สมมตินะฮะยกตัวอย่างเช่นนะฮะว่า เราคุยกับลูกน้องเรื่องหนึ่งนะครับ เรื่องของลูกค้าก็ได้ แต่เราเข้าใจผิด ลูกน้อง ต้องบอกเราหรือแก้ความเข้าใจเราให้เราเข้าใจเลยว่าเฮ้ยเราเข้าใจผิด เช่น ยกตัวอย่างนะฮะ ลูกค้าเนี่ยยกเลิกสินค้าเราก็ได้ยกเลิกสินค้าเรา นะครับ แต่เรา เข้าใจว่า เป็นลูกค้าอีกรายหนึ่ง คือมันคนละลูกค้า เพราะฉะนั้นพนักงานที่ดีนะฮะต้อง กล้าที่จะบอกหัวหน้าเลย ไม่ว่าจะอยู่ตรงไหนก็แล้วแต่ในที่ประชุมหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ โดยดูกาลเทศะให้เหมาะสม โอ้หัวหน้าคะมันเป็นลูกค้าของบริษัทนี้ค่ะ นะครับ เพราะฉะนั้นทุกคนครับ คุณสมบัติของพนักงานข้อหนึ่งนะครับ ที่หัวหน้าต้องปลูกให้ก็คือว่า ถ้าหัวหน้าเข้าใจโดยผิด หรือตัดสินใจอะไรผิดเนี่ย ลูกน้องจะต้องกล้าบอก กล้าแก้ไข แต่ตรงนี้ทั้งนั้นก็ต้องอยู่วิธีการที่เขาจะพูดด้วย เราต้องสอนให้เขา กล้าที่จะบอกนะครับ ลูกน้องส่วนใหญ่จะไม่กล้าบอกหัวหน้าครับ ว่าหัวหน้าเข้าใจอะไรผิด นะครับ เพราะกลัวว่าหัวหน้าจะโกรธหัวหน้าจะด่า ซึ่งตรงนี้นะฮะบอกเลยว่าหัวหน้าทั่วไปก็อย่าไปโกรธลูกน้องนะฮะในเรื่องตรงนี้ เพราะสิ่งที่ลูกน้องเนี่ยบอกเนี่ยย่อมเกิดประโยชน์กับเราอยู่แล้ว นะครับ เพราะฉะนั้นฝากนะครับ หัวหน้าต้องสร้าง นะฮะวัฒนธรรม ให้ลูกน้องเนี่ยกล้าพูดกับเราในทุกๆเรื่อง รวมถึงเรื่องที่เราเข้าใจผิด เรื่องที่เราทำผิด เรื่องที่เราตัดสินใจผิดก็ได้นะครับ เรื่องที่เราตัดสินใจผิดยิ่งดี นั่นแปลว่าอะไรครับ เขาเข้าใจ เขารู้จักเราอย่างดี เขากล้าที่จะบอกเราครับ แสดงถึงว่าหัวหน้ากับลูกน้องเนี่ยเข้ากันได้ดีสวัสดีครับ